88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก TEAMDAIWA นะครับ ทีม X 105 HV นะครับ 105 HV นะครับ 105 ก็จะเป็น spool ตื้นนะครับ ไม่ใช่ spool ลึกนะฮะ นี่ก็คือด้านข้างนะครับ รอกเป็นรอกตีเหยื่อปลอมนะครับ หมุนขวานะครับ หมุนขวา นะฮะหมุนลื่นพร้อมใช้งานครับผมตัวนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีริ้วรอยแบบนี้ นะครับ อันนี้รุ่นนี้ไปทำสีใหม่ก็สวยนะฮะอะไหล่เยอะมากนะครับ มันเป็นงานอีกหนึ่งตัวที่แบบถึกทนมากๆนะครับสำหรับงานเหยื่อปลอมนะ เล่นช่อนชะโดเล่นงานหนักๆได้นะครับ พวกนี้ นะครับ อะไหล่เพียบระบบหน่วงก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ รอบก็ 6.3 ต่อ 1 นะครับ ความจุสายก็ประมาณ 100 เมตรนะครับ 100 ถึง 150 เมตรนะครับ ประมาณนี้ความจุสายนะ ก็อยู่ที่หน้าตัดของสายด้วยนะครับ ถ้าใส่เบอร์ใหญ่มันก็จะได้น้อยหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้หมุนลื่นนะครับ ไม่ขึ้นมือพร้อมใช้งานครับผม เห็นไหมฮะ สวยนะทำสีใหม่ได้นะครับ พวกนี้ Made in Japan